มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ทางคุณตำรวจแล้ว
ก็ชี้แจงไปตามเอกสารค่ะว่าเราไม่มีเจตนา แล้วก็เราไม่ได้ฉ้อโกงประชาชนอย่างแน่นอนนะคะ
ยืนยันในสิ่งที่เราเอาหลักฐานหรือเอาข้อมูลมาให้ทางเจ้าหน้าที่นี่
ค่อนข้างเยอะค่ะ วันนี้ก็มีเอามาแสดงให้พี่ๆสื่อดูด้วยค่ะ
จากที่มันมีข่าวออกไป
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะมันเกิดจากอะไรเอ่ย
คือคราวก่อนที่นาเล่าให้ฟังจำได้ไหมคะว่านามีปัญหาเรื่องธุรกิจอะค่ะ ก็ยืนยันคำเดิมค่ะว่าเราบริหารธุรกิจผิดพลาด แล้วก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับแม่ค้าออนไลน์ว่าควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีอะค่ะ
เออ
คำว่าผิดพลาดนี่คือผิดพลาดยังไงอะ
มันในส่วนยังไงบ้าง
คือต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าตัวแอนนาเองเนี่ยคือมีนิสัยชอบแจกชอบคืนกำไร มีความใจใหญ่ในการทำธุรกิจตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มเพราะว่าเราเริ่มต้นจากคนขายไม่ได้สักออเดอร์เดียวอะค่ะเคยเริ่มจากการขายของรายชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ลูกค้า ขอเงินคืนที่จ้างไปเพราะว่าขายไม่ได้พอวันหนึ่งพอเรามาขายได้อะค่ะเราก็รู้สึกแค่ว่า ดีใจจังเลยที่เราขายได้ก็เลยคืนกำไรลูกค้าแล้วก็ติดเป็นนิสัยอย่างเงี้ยมาตลอดเราไม่ยอมทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้ให้ดีว่า อันเนี้ยมันจะขาดทุนเอานะ จนมันมาถึงวันที่ปีที่แล้วมันมีกำไรมันก็ยังได้อยู่พอมาปีนี้พอกำไรมันน้อยลงอะค่ะ เราก็ประกาศกับลูกค้าว่าเราก็จะเลิกทำแล้วนะแล้วเราก็รู้สึกว่าการให้กำไรแบบเนี้ยเราคงไม่ไหวมันเริ่มจากการที่เราส่งของล่าช้าค่ะแล้วก็เราพอเราส่งของล่าช้าเนี่ยปัญหาคือ ลูกค้าหลายๆท่านก็ให้ความเมตตารอได้ ลูกค้าหลายท่านเขาก็มีความจำเป็นเพราะว่าเขาก็ต้องใช้ในสินค้าที่เขาสั่ง เราเข้าใจได้หมดเลยอันเนี้ยต้องขอโทษลูกค้าทุกคนจริงๆเพราะว่า ไม่มีเจตนาเลยที่จะมา ไม่ส่งของให้ใครคือตอนเนี้ยข่าวออกไปว่าเป็นกล่องสุ่มทิพย์คือกล่องสุ่มอนนาทำจริงอนนายอมรับ แต่ว่ามันเป็นกล่องสุ่มที่อนนาระบุไว้ชัดเจนว่าจะได้เป็นสกินแคร์เป็นอาหารเสริมในราคาเท่านั้นเท่านี้อันเนี้ยเราเคยทำจริงแล้ว คนไปพาดหัวว่าเป็นกล่องสุ่มทองทิพย์
อืม
ทองทิพย์ในที่นี้ก็คือกล่องสุ่มต้องระบุเป็นทองถูกไหมถ้าหนูจะจ่ายเป็นให้เป็นทองจริงหนูต้องระบุ คือเอกสารไม่ว่าเราจะขออะไรมาเราจะแจกอะไรก็ตามที่เป็นกล่องสุ่มอะค่ะที่เป็นลดแลกแจกแถมหรือกับเป็นการทำกล่องสุ่มอะค่ะมันต้องขออนุญาตซึ่งก็ขอมาตลอดอันนี้พี่ๆสื่อมวลชนก็สามารถไปดูย้อนหลังได้แม้กระทั่งซื้อทองทิพย์ อันนี้นายก็บอกเลยว่ามันไม่ทิพย์จริงๆค่ะเพราะนางก็ส่งมาตลอดเดี๋ยวนายให้ดูใบเสร็จ
เห็นบอกว่ากรณีทองนี่เห็นบอกว่าเคยมีกรณีทองหายถึงมูลค่า4 ล้าน
เนี่ยค่ะนี่คือใบเสร็จร้านทองที่นายไปซื้อมา
อืม
แล้วแอนนาถามคำเดียวว่าถ้าแอนนามีเจตนาฉ้อโกงอ่ะแอนนาจะไปซื้อทองทำไมแอนนาเก็บเงินไว้แล้วแอนนาโอนเงินกลับไม่ดีกว่าหรอคะ ถูกไหมฮะแอนนายังส่งเป็นทองแอนนาก็กล้าพูดเลยว่าลูกค้าทุกคนก็ได้รับมาตลอดแล้วการทำขายทองเนี่ยแอนนาบอกก่อนนะคะว่าแอนนาไม่ได้ขายทองแอนนาไม่ใช่ร้านทองแต่แอนนาจะพูดเสมอตอนไลฟ์สดตอนนั้นนะคะว่า เราไม่ได้ขายทองนะแต่ว่าเราให้เป็นคืนกำไรทองที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันเป็นการคืนกำไรไม่ใช่ว่าการขายทองโดยตรง
อืม
แล้วก็ไม่ใช่กล่องสุ่มด้วยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าแอนนาจะขายทองโดยตรงเนี่ยนะคะคือแอนนาก็ใครมาก็ขายได้คือแอนนาซื้อแอนนาได้เลยถูกไหมฮะแต่อันนี้แอนนาก็จะบอกลูกค้าว่าแอนนาขออนุญาตนะคะลูกค้าถ้าไม่เคยซื้อเนี่ยหรือไม่เคยซื้อกันเป็นร้อยกล่องเนี่ยแอนนาก็ไม่รู้จะเอากำไรจากไหนมาให้ทองคุณนะคะดังนั้นถ้าแอนนาจะให้ก็คือต่อเมื่อคุณซื้อของมาก่อนคือเราต้องการกระตุ้นยอดขายในส่วนอื่น แล้วเราเอาทองมาเป็นโปรโมชั่นมากกว่าทองหายเนี่ยเราก็มีใบแจ้งความนะคะที่สน.คันนายาว ขอใบแจ้งความด้วยค่ะคือทุกอย่างพูดเนี่ยไม่ได้มาพูดกันแบบอ้างไปวันๆมันมีหลักฐานในทุกๆขั้นตอนนะคะ
ทองมันหายยังไงคะพี่แอนนาเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ในการจัดส่งหรือว่ายังไง
แอนนาเล่าอย่างนี้ครับว่า Messenger เนี่ยปกติเขามารับของเนี่ยเขาก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่ามันเป็นทอง แต่คราวนี้แอนนาก็ไม่รู้ว่าวันนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าวันนั้นแอนนานอน แล้วก็พอตื่นขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยน้องๆก็มาบอกว่าของหายหมดเลย เราก็ใจไม่ดีแล้วว่าในนั้นมันเป็นทองรวมมูลค่า4 ล้านบาทจนเราถามว่าเรียบร้อยเราให้คนถามว่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมที่ไปส่งเขาก็บอกว่า มีปัญหานิดหน่อยว่าเกิดอุบัติเหตุแต่เขาก็ไม่พูดถึงทองจนเราถามแล้วทองได้ส่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อืม
เขาก็บอกว่ามันหายหมดเลยตอนแรกนะเสียใจมากเลยนะคะแล้วนาก็รู้สึกว่ามันมี2อย่างเราจะบอกกับลูกค้าเลยวันนั้นดีไหม แต่ที่เราไม่บอกลูกค้าในวันนั้นเพราะว่า1มันเป็นภาพลักษณ์ของการส่งของ ถ้าลูกค้ารู้ว่าการจัดส่งของเราเนี่ยระบบโลจิสติกเราแย่ การขายของในต่อไปในระยะยาวเราก็จะไม่ดีไปด้วยเขาบอกรถล้มค่ะ
รถล้มแล้วทองหายไป
รถล้มแล้วทองหายแล้วคราวนี้สน.คันนายาวก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมากในการไล่กล้องคืออันนี้พูดตรงๆจากใจเลยนะครับเรารู้สึกเสียใจแล้วเรารู้สึกนอยมากเพราะว่า Messenger คนนี้ก็เป็นคนที่เข้าออกบ้านเราจนเราให้ความไว้วางใจมาเป็นปีเกือบปี แล้วพอเขาทำแบบนี้ ตำรวจก็สอบเขาหนักอะฮะหลายวัน 3-4 วัน เราก็คิดว่าเราจะแบบจะทำยังไงได้บ้างที่เราจะดำเนินคดีแต่สุดท้ายแล้วแม่เราก็บอกว่าเป็นเวรกรรมก็ถือว่าใช้เวรใช้กรรมไป
ก็เลยปล่อย
แต่แอนนาก็ว่าเวรกรรมก็กลายเป็นเวรกรรมแอนนาเองวันนี้ที่แอนนาไม่ทำเขาวันนั้น ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าวันนั้นพยานเยอะค่ะอยู่กัน 2-3 คนแล้วก็เขาก็เดินเข้ามาเอาทองในบ้านเราเลย แล้วตอนแพ็คทองในบ้านเรามีกล้อง
ก็คือมารับทองที่บ้าน
ตอนแพ็คว่าทองใส่ในกล่องค่ะ
คือสังคมเกิดคำถามว่าเอ๊ะมันมีการซื้อจริงไหมหรือซื้อทิปหรืออะไร
ซื้อทิปคงไม่ทิปแล้วค่ะเพราะว่า
มีใบเสร็จ
เรื่องนี้ร้านทองก็เป็นพยานให้นาได้แล้วก็มีใบเสร็จ
อืม
แล้วก็มีลูกค้าที่
ส่วนเรื่องไม่ make sense ใช่ไหมคะคุณพี่
อืม
ถ้าพี่รู้จักหนูดีพี่จะรู้หนูเป็นคนยังไงตั้งแต่เข้าวงการว่าหนูอะ ต่อให้หนู ต่อให้มีอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องหนักๆในชีวิตหนูเนี่ยที่หนูโดนทำร้ายทั้งชีวิตเนี่ยหนูก็ยังไม่เคยเอาความใครนะคะคือเรามองว่าตำรวจก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วถ้าตำรวจไม่ทำงานอย่างเต็มที่เนี่ยแอนนาก็อาจจะไปยื่นแบบว่าทำยังไงดีเพราะว่า ถ้าตำรวจบอกว่ามันไม่มีมันหาไม่เจออะค่ะหนูก็ไม่รู้จะไปพูดกับใครต่อว่าแล้วหนูจะต้องทำยังไงต่อล่ะพี่เพราะว่าหนูก็ตามเรื่องนี้มาเป็นหลายเดือน
ตัวเขาเองอะค่ะตัว Messenger คนนี้เองได้มีการคุยเปิดใจกันไหมว่าเอาไปหรือเปล่า
ติดต่อยังไงบ้างคะ
เราบีบเขาหนักมากโดยการไปตามถึงบ้านโดยการให้คนโทรไปโดยการเรียกมาสอบเราทำทุกวิถีทางแต่ เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่อยากจะบอกเขาว่าสิ่งที่เขาทำกับหนูในวันนั้นน่ะมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้หนูเป็นโดมิโนในวันนี้ค่ะ
คุณแอนนาเนี่ยได้มีการประกาศขายทองจริงๆแต่เป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าเฉพาะลูกค้าประจำที่คุณแอนนาทำอาหารเสริมอยู่ดังนั้นคือ
ใช่ค่ะ
แยกส่วนก่อนนะครับประเด็นที่1คือเรื่องทองที่มีการแจ้งความดำเนินคดีในวันนี้ไม่ใช่กล่องสุ่มนะครับส่วนกล่องสุ่มเนี่ยคุณแอนนาทำจริงแล้วก็ได้มีการขออนุญาตกับกรมการปกครองอย่างชัดเจนแต่เรื่องทองไม่ใช่กล่องสุ่มนะครับดังนั้นเนี่ย คุณแอนนารู้อยู่แล้วว่าการทำแบบนี้ขาดทุนแต่คุณแอนนาต้องการทำการตลาดเพื่อที่จะไปหวังกับธุรกิจอาหารเสริมที่ได้กำไรมากกว่าแล้วก็คุณแอนนาจะเลือกเฉพาะลูกค้าประจำเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีเงื่อนไขโดยที่การประกาศของคุณแอนนาใน Facebook ในครั้งนี้ครับถ้าพี่ๆสื่อพอจะทราบก็นั่นหมายความว่า ประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ที่จะซื้อทองตามที่คุณแอนนาประกาศดังนั้นเนี่ย
ใช่
ในวันนี้ เป็นหมายเรียกแล้วก็คุณแอนนาแสดงความบริสุทธิ์ใจในการเดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็เตรียมพยานเอกสารหลักฐานบางส่วนที่เข้ามาชี้แจงกับพนักงานสอบสวนเรื่องการไปซื้อทองคุณแอนนาจะซื้อทองอยู่ประมาณช่วงที่มีการทำธุรกิจอยู่ประมาณ400 ล้านได้ไหมครับ ที่มีการประมาณนั้นครับก็พร้อมที่จะให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบแล้วก็
ประมาณนั้นได้
การทำธุรกิจของคุณแอนนาในครั้งนี้เป็นการทำธุรกิจที่ผิดพลาด โดยไม่มีประสบการณ์หวังเพียงเพื่อจะคืนกำไรให้กับลูกค้าประชาชนทั่ว ลูกค้าประจำ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าซื้อ200กล่อง
200กล่องอ่ะ
200กล่องสินค้านา200 กล่องบางคน50กล่อง100กล่องถึงจะมาสามารถซื้อทองได้ซึ่งแอนนาก็วัดแล้วว่าหากลบกับสินค้าที่เขาซื้อกันมาแล้วเนี่ยไปกลับแอนนาก็ไม่ขาดทุน
อ่ะ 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 อ่ะซื้อทองได้ในราคาเท่าไหร่คะ
อ่าแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็จะไม่เท่ากันนะคะ
ขออนุญาตครับเห็นบอกว่ามีการเปิดรหัสซื้อทองด้วยที่ไม่ได้เป็นลูกค้านี่มีไหมครับ
อืม
ซื้อทองที่ไม่ได้เป็นลูกค้าประจำเหรอคะ
ใช่ครับ
เราบอกเสมอค่ะว่าต้องเป็นลูกค้าประจำเท่านั้นค่ะใช่ค่ะเหมือนคืนกำไรค่ะเคยเห็นไหมคะที่แบบว่าที่เขาทำกันการตลาดว่า อ่ะวันนี้ซื้อนี่อันจำนวนเท่านี้ใช่ค่ะ
ซื้อจำนวนเท่านี้จะได้ซื้อในราคาพิเศษ อืม
แต่ถ้าบอกว่าสมมติในเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลย ลูกค้าที่มียอดสะสมถึง 30,000 บาทสามารถแลกซื้อ อันนี้ได้ในราคาพิเศษ อันนี้ถือว่าเป็นซื้อไหมคะ แต่เป็นแลก
ก็แลก
เป็นแลกซื้อ
ซื้อ
ซื้อ
เป็นการแลกซื้อ
ถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะมันเป็นโปรโมชั่นนะคะ
วันนี้มีพรบฉ้อโกงประชาชนแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 1 ครับ ก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดข้อเท็จจริงให้กับพนักงานสอบสวนทราบเป็นบางส่วน แล้วก็ เดี๋ยวจะนำพยานเอกสารส่วนที่เหลือ แล้วก็ตรวจสอบยอด ที่ลูกค้าโอนมาให้กับทางคุณแอนนา เพื่อชี้แจงกับพนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่งครับ
ถามเรื่องคดีแตงโมได้ไหม
ต่ำกว่านี้ก็มีมาแล้วค่ะ แต่แค่ตอนเนี้ยเราไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น มันก็เลยรู้สึกว่ามันหนักไปหมด เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราแบกแค่ในครอบครัว เราเคยไปทำงานเมืองนอก แบกรับหนี้สินก็คือในครอบครัว แต่วันนี้เราต้องมาแบกรับภาระหนี้สินที่เกิดจากตัวเอง ทำงานผิดพลาด แล้วก็แบกรับคนอีกหลายชีวิต คือก็ขอบคุณที่วันนี้แอนนาได้เดินออกมาเพื่อที่จะออกไปหาเงินต่อ อันเนี้ยก็ขอบคุณจริงๆค่ะ เพราะวันนี้กลับมาเนี่ยก็ทำใจแล้วว่าถ้าจะติดคุกก็คือ มันเป็นเวรเป็นกรรม แต่ตำรวจก็มองแล้วดูจากเอกสารแล้วเขาก็มองว่าเราไม่มีเจตนาเขาก็เลยให้เราออกมาค่ะ บอกเลยว่าคุกเนี่ยไม่กลัวและไม่ท้าทาย แต่ที่กลัวคือกลัวไม่ได้เงินไม่ได้คืนเงินลูกค้าค่ะ เพราะว่าถ้าตายวันไหนอ่ะก็ต้องมาเป็นหนี้กรรมหนี้เวรกันอยู่ต้องมาใช้กันอีกกี่ชาติ
ขั้นตอนหลังจากนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอพนักงานสอบสวนเรียกเอกสารเพิ่มเติม แล้วก็จะมาให้การเพิ่มเติมครับ อยู่ระหว่างคุณแอนนารวบรวมพยานเอกสารหลักฐานอยู่ครับ บางส่วน วันนี้ให้การเป็นบางส่วนในการที่เกี่ยวกับประโยชน์ของรูปคดีเกี่ยวกับทองโดยตรงว่าคุณแอนนามีการซื้อทองมาส่งให้ลูกค้าจริงๆ แล้วเราก็แยกประเด็นก่อนว่าเรื่องกล่อง เกี่ยวกับกล่องสุ่มไม่ใช่เรื่องทอง กล่องสุ่มมีการทำจริง ส่วนทองเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าทีนี้ก็อยู่ระหว่างให้คุณแอนนากลับไปตรวจสอบรายละเอียดยอดมูลค่าที่ลูกค้าโอนเข้ามาตามจริง ไม่รวมกับกำไรที่จะคืนให้กับลูกค้า แล้วก็อยู่ระหว่างที่ผู้เสียหายที่คิดว่าเสียหายจากการกระทำของคุณแอนนาครับ แจ้งแต่ละท้องที่แล้วก็รอดูว่า ทางสอท.ท่านจะรวมคดีมาที่นี่ที่เดียวไหม เราจะได้พร้อมชี้แจงไปในคราวเดียวกันเลย
คือต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าทุกวันนี้นายยังส่งของตามปกติ เพราะว่าเงื่อนไขของทาง TikTok อะค่ะ ถ้าเราไม่ส่งของเงินก็ไม่เข้าเราอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ส่งของเงินก็ไม่เข้าเราอยู่แล้ว ยอดขายที่เราได้มาก็คือส่วนใหญ่ก็มาจาก TikTok บ้าง Shopee บ้างที่เราขายดี แล้วก็ ในแอปพลิเคชันเหล่านี้ค่ะก็คือเขาจะมีกฎบังคับอยู่แล้วว่า ถ้าเราไม่ส่งของเงินก็ไม่เข้าค่ะ